สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามลาวพัฒนาเนาะ ผู้ตาเบิ่งลาวพัฒนา ลาวพัฒนามื้อนี้ก็วันที่ 9 บ่พี่น้อง ที่ 9 วันที่ 10 มื้อนี้ เบิ่งกันว่ามื้อนี้วันที่ 10 เนาะพี่น้องเนาะ วันลาวพัฒนาออก ลืมไป ลืมไป ลาวพัฒนาออกก็บ่เข้าสมบูรณ์ดอกพี่น้อง บ่เข้าดอกพี่น้อง หลุดไปอีก คือว่าลาวพัฒนาก็ออก 085 800 พี่น้อง ของปู่ก็ได้ตั้งแต่ 0 กับ 8 พี่น้อง มันเป็น 00 คันเป็น 80 ก็สิเข้าลุ เข้าวินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เขาตั้งหลัก เขาเลขหลักอยู่ เป็น 0 สองตัวซะ เขาทั้งสองนั่นล่ะ ทั้ง 8 ทั้ง 0 แต่ว่าหังวินบ่ได้พี่น้อง หลุดไป ถือว่าหลุดไปเนาะพี่น้อง แบบนี้เนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ วันที่ 11 นี่ เอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ของวันพุธที่ 11 นี่ เอาใหม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งใหม่ หลุดไปแล้วละ ของวันที่ 9 ลาวพัฒนา 9 ตุลาคม 2566 หลุดไปแล้ว ก็ทบทวนอันเก่าเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 9 ได้ 8 กับ 0 อยู่ แต่ว่าหังบ่แม่นคู่มัน มันเป็น 00 เด้พี่น้อง เขาทั้งสองตัว ทั้ง 8 ทั้ง 0 แล้วพี่น้อง แต่ว่ามันบ่แม่นตัวรูด วันที่ 9 ตุลาคมก็เลขตั้งหลักบนล่างเลขวินก็ 0 1 2 4 7 8 9 วิ่ง 9 วิ่ง 7 รูดพี่น้อง จับคู่กับ 07 17 78 74 92 97 กันก็ 99 พี่น้อง กัน 99 คันเป็น 00 ไหม ผู้ว่าจะมา 99 คันมา 00 อันนี้ก็เลขสามตัวก็มา 917 197 หลุดวินนั่นแหละพี่น้อง วินก็หลุดอยู่ดอก มันสองตัวเขาอยู่ แต่ว่าหังอยู่คนมาแม่นคู่มัน มันเป็น 00 ซะ 00 กับ 85 58 ได้ 8 ได้ 0 อยู่พี่น้องเนาะ ได้สองตัว แต่ว่าวินแบบใดจังสิเข้า แต่นี่มันเป็นแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่มีห้า ก็เลยหลุดไป เอามื้อนี้แก้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 11นี่วันพุธที่11นี่แก้ไม่พี่น้อง แก้ไม่มาแก้มือเด้อพี่น้องเด้อขออภัยหลายๆ จะเฝ้าหนีปากกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งในเด้อ ก็เพิ่งตะสิ หลุดไปนี่ล่ะหลุดหลายเจ้าอยู่พี่น้องบ่เข้าหลายเจ้าอยู่ บ่เข้าหลายเจ้าหลาย สำนักอยู่ดอกพี่น้อง เอาไหมเอาไหม วันนี้ของวันที่11 ตุลา เด้อพี่น้องเด้อตุลาคม2566เอาเลขวิ่งก่อนพี่น้องลงเลขวิ่งก่อน วิ่ง วิ่ง 3 7วิ่ง3วิ่ง7ลูด รูด3รูด7เขาวิ่นเน่าแถวนี้เนาะพี่น้องเนาะวันที่11นี่เขาวิ่นแท้ วิ่ง3วิ่ง7ลูด <coughs> ฝนหัวตะหางกะย่างบัดกะยังคาอยู่พี่น้องเอ้ย จับกู บ่ท่านอยู่ไต่ๆพุ่นเว้ย จับคู่ จับคู่01 01 01 01 30 30 30 90 90 90 34 34 36 36 37 37 37 โอ้ยอยู่กวงบ่แพ้ไปเขียนจ่อๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาได้เขียนไปแล้วพี่น้องเอ้ยบ่อยากลบบ่อยากล้างมันเนาะ เลขสามตัว สามตัวมี 4 3 7 4 3 7 3 3 7 3 3 7 3 3 7 7 3 4 7 3 4 7 3 4 แล้วก็ 4 3 0 4 3 0 4 3 0 7 3 0 3 0 7 3 0 จัด 7 3 0 มีห้าคู่พี่น้องว่าจัดสี่ตัวแต่จัดแต่สามตัวเด้อพี่น้องเด้อ สี่ตัวให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเอา สิมักตัวใดจับไปใส่ตัวใด จับใส่เอาหลักเขามาใส่สามตัวที่จับไว้ให้นี่ละ คันมักเล่นสี่ตัวปูบ่จับ เคยจับมาแล้วมันว่านั่น มันเคยเข้าแต่สามตัวไหมพี่น้องสี่ตัวบ่เคยเข้า ให้พี่น้องจับเอาเองเด้อพี่น้องเด้อนี่ละหลักให้แล้ว ตั้งหลักให้แล้ว เบอร์โทรไลน์เอาเบอร์โทรไลน์ลงพี่น้อง093 093 093 498 498 2238 2238 ไล่ เบอร์โทรไล่ ปูขุน โทรไล่เด้อพี่น้องเด้อนี่คือเบอร์โทรไล่ บัดที่นี่กะ สิได้กลมเลขส่งเลขก็ได้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ เอาก้อนสิกลมสิส่งกะ <coughs> บอกเลขวินเลขหลักกันเนาะพี่น้องเนาะ วันที่11ตุลาคมเลขวินเลขหลักของลาวพัฒนาก็มี0โอ้ยแมวเนี่ยก็ได้มาเข้ามาอย่าเข้าไปนั่งเพิ่นดู013 4679เลขวินเลขตั้งหลักละพี่น้อง จับคู่กับ01 01 30 90 01 30 90 34 36 37กลม30อันนี้ล่อง ตัวล่องเก่งพี่น้อง กลม30กลม37 กลม37กลม34 3กลมพี่น้อง กลมเลยสิตัดเก่งคือ37พี่น้องตัวตัดเก่งคือ37แต่ว่าให้3กลมอยู่แต่ว่า ตัดเก่งที่สุดคือ37เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ล่องทั้งนั้นละ36 90มันนี่ก็เป็นล่อง ตัดให้6คู่บนล่างพี่น้อง6คู่บนล่าง บัดนี้ให้พี่น้องก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ3ตัวกะ เน้นที่37พี่น้อง เน้นที่437กับ337เด้อพี่น้องเด้อเน้น37 437 337อันนี้ก็ จัดล่องมา จัดล่องมาจัดล่องมา เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งมักตัวใดก็จัดขัดตัวใดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ จัดให้แล้ว สิบ่แก้มือได้อยู่บ่พี่น้องเที่ยวนี้ มาเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะวันที่11นี้เนาะ ก็คือวันที่11ตุลาคม เลขเคียงเลขตั้งหลักเนาะพี่น้องเนาะเอาอีกรอบหนึ่ง มี0มี1มี3มี4มี6มี7มี9วิ่งลูด3กับ7จับคู่01 30 30กะกลม90ล่อง34กลม36ล่อง37กลมให้3กลมพี่น้อง แต่ฟันใหญ่คือ37 30กับ34เป็นตัวฟันล่องซื่อๆดอกพี่น้อง3ตัวก็มี437เด่น337เด่น734ล่อง430ล่อง730ล่องเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ แคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อมักกะจัดขัดกะพานพี่น้องผู้เขามาใหม่กะ กดกระดิ่งติดตามไว้เพื่อสิบ่ได้ผิดได้พลาดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง FC สุขุสุขคน วันที่11มื้ออื่นลำๆรวยๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อลาวพัฒนา หลุดไป2รอบแล้วพี่น้องรอบที่3นี่คือสิบ่หลุดอีกดอกคือสิเข้าเต็มๆทั้ง3ตัว2ตัว คือสิผ่านให้เห็น อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้อง FC สุขุสุขคนสุขๆมันๆกันเด้อมื้ออื่นเด้ออย่าเจ็บอย่าจนกัน ให้พี่น้องโชคดีกันสุขุสุขคนลำๆรวยๆพอกันไหม สุดต่อไปสวัสดี